ไงครับทุกคน ฉันต้องการวิตามินดีอย่างแรงเลยล่ะ ฉันก็เลยจะดำน้ำลงไปหามัน
แซมมี่เธอไม่ต้องไปดำน้ำหรอกจ้ะ ในนมก็มีวิตามินดีเหมือนกัน
ไม่ใช่สูวิตามินดีหมายถึงดีใจนะและฉันก็ดีใจเฉพาะตอนได้ประสบการณ์ใหม่ๆและความประทับใจ
งั้นงานฝีมือเจ๋งๆก็ช่วยได้สินะ ว่าแต่เรือดำน้ำของเธอทำให้ฉันมีไอเดียแล้วล่ะ
ความจริงฉันค่อยดำน้ำทีหลังก็ได้ มาเริ่มกันเถอะ
ทุกคนพร้อมที่จะรับวิตามินดีกันหรือยังคะ คือฉันหมายถึงดีใจนะ ตามคำจำกัดความของแซมเขานะคะ
แล้วเราจะได้ความประทับใจใหม่ๆได้ยังไงอะ
เราจะสร้างบ้านที่พิเศษแบบสุดๆกันไงล่ะ โดยครึ่งหนึ่งของบ้านจะอยู่ใต้น้ำ ทีนี้ฟังดูน่าประทับใจพอหรือยังล่ะจ้าแซมมี่
ว้าว การผจญภัยนี้จะต้องเจ๋งกว่าการเดินทางด้วยเรือดำน้ำ handmade ของฉันแน่
ใช่จ้ะ โลกใต้น้ำนี้เป็นอะไรที่งดงามและลึกลับมากเลยจริงไหม แต่เรามาทำบ้านส่วนบนกันก่อนดีกว่านะ เติมกาวลงไปนิดหน่อย ส่วนนี้จะเป็นส่วนที่อยู่เหนือผิวน้ำ ดังนั้นเราจึงสามารถชื่นชมความงามของทะเลจากตรงนี้ได้อย่างง่ายดาย
จากนั้นเราก็ว่ายน้ำและเล่นโปโลน้ำได้ด้วย เยี่ยมเลย
โอ้ฉันจำได้นะว่าใช้เวลาหัดว่ายน้ำนานมากเลยล่ะ
ไม่เห็นมีอะไรยากเลย ก็แค่หงายหลังลงไปแล้วก็ผ่อนคลาย
เออขอบใจจ้ะแซม จริงด้วยก็เธอทรงตัวได้เก่ง เรื่องว่ายน้ำก็เลยเป็นอะไรที่จิ๊บจ๊อย และเธอก็สามารถสนุกได้กับทุกขั้นตอน
ฉันมีคำถามเกี่ยวกับเรื่องบ้านล่ะ เราจะหายใจใต้น้ำกันยังไงหรอ
ความจริงฉันรู้เทคนิคเจ๋งๆในการหายใจนะ มันต้องอาศัยความอดทนและการฝึกฝนมากมายเลย
โอ้ยสูฟังดูน่าเบื่อจัง
<laughs> ทุกคนคะ ในการติดตั้งโคมไฟอย่างถูกวิธี เราต้องวางสายไฟทั้งหมดให้เรียบร้อยนะ
โอเคสูบอกวิธีหายใจใต้น้ำของเธอหน่อยสิ บางทีมันอาจจะไม่น่าเบื่ออย่างที่ฉันคิดก็ได้
เทคนิคนี้เป็นการฝึกฝนจากนักดำน้ำและนักว่ายน้ำผู้เชี่ยวชาญ เธอต้องฝึกกลั้นหายใจให้ได้เป็นเวลานานๆ
แล้วไงต่อ
<laughs> ทีนี้ก็กลั้นหายใจให้ได้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้ แต่จำไว้นะว่ามันจะยากขึ้นเวลาที่เธออยู่ใต้น้ำจริงๆ
ไม่ฮะมันคงจะนานเกินไป ฉันต้องฝึกหายใจใต้น้ำให้ได้ก่อนที่งานฝีมือของเราจะเสร็จ
<laughs> แซมมี่ ฉันไม่ใช่แม่มดนะ แต่บางครั้ง ฉันก็ใช้เวทมนต์ได้เหมือนกัน <laughs> ดูดีใช่ไหมล่ะ
รู้แล้วสูฉันจะสร้างเหงือกปลาขึ้นมา ดูเหมือนมันจะมีประโยชน์มากในโลกใต้บาดาลล่ะ
โอเค อ่า งั้นถามหน่อยได้ไหมว่าเธอจะสร้างมันยังไงอ่ะ
เออเออเออฉันจะกินซูชิเยอะๆ เอาให้เต็มกระเพาะเลยไง
เอ้าเป็นวิธีที่แปลกสุดๆ งั้นบอกฉันด้วยนะว่ามันใช้ได้จริงหรือเปล่า เพราะฉันว่าแม้แต่คนญี่ปุ่นเองก็ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าซูชิทำอะไรแบบนั้นได้ ชิ้นสุดท้าย ทุกคนคะ ฐานของบ้านเราเกือบเสร็จแล้วล่ะ และนี่ก็อีกส่วนหนึ่ง ดูดีมากเลยล่ะ ทีนี้เราก็เริ่มทำเฟอร์นิเจอร์และของตกแต่งในบ้านกันได้เลย
เพื่อนๆ อยากเรียนการฝึกหายใจใต้น้ำกันเพิ่มไหมครับ
แซมมี่ ฉันเกรงว่าคำแนะนำของเธอจะไม่พ้นเรื่องของกินอีกนะสิ
ถ้าใช่แล้วไงล่ะ
<laughs> ก็ถ้าเธออยากทำอะไรให้สำเร็จ เธอก็ต้องใช้ความพยายามหน่อยนะสิ มันคือกฎนะ
สูเธอจริงจังมากไปแล้วนะ ว่าแต่ฉันสั่งซูชิมาแล้วล่ะ อีกไม่ช้าเราก็จะได้เห็นกัน
ฉันไม่ได้จริงจังนะ ก็แค่พูดถึงหลักความจริงเฉยๆ ขนาดตัวละครในเทพนิยายยังต้องใช้ความพยายามเพื่อให้ได้พลังพิเศษเลย
ไหนยกตัวอย่างมาซิ
ที่เห็นชัดที่สุดก็ซินเดอเรลล่าไง จำได้ไหมว่าเธอทำงานหนักแค่ไหน แต่ในตอนท้ายเธอก็ได้ชุดอันงดงามและได้แต่งงานกับเจ้าชาย
น่าสนใจนะ ฉันไม่เคยคิดเรื่องนี้มาก่อนเลย ความจริงฉันก็ต้องใช้ความพยายามในการกินซูชิมากเหมือนกันนะ
<laughs> เยี่ยมเลยแซมมี่
สู่การตกแต่งด้วยเฟอร์นิเจอร์สวยๆพวกนี้ดูน่าสนใจนะ แต่ฉันรอเห็นบ้านสวนที่อยู่ใต้น้ำไม่ไหวแล้ว
แซมมี่ ทำไมเธอถึงรีบนักล่ะ <gasps> หรือว่าเหงือกของเธองอกออกมาแล้ว
เปล่า ซูชิฉันกำลังย่อยอยู่น่ะ ความจริงเซตที่สามนี่ชักจะมากเกินไปแล้ว นี่อย่าเปลี่ยนเรื่องสิ ส่วนใต้น้ำละว่าไง
เราต้องทำส่วนบนของบ้านให้เสร็จก่อนนะจ๊ะ
ทำไมล่ะสู
เพราะมันจะเป็นฐานให้กับบ้านสวนที่อยู่ใต้น้ำไง
มันจะเป็นบ้านของนางเงือกใช่ไหม สูเธอจำการแปลงโฉมตุ๊กตาของเราได้หรือเปล่า
โอ้ใช่มันเจ๋งมากเลย จำได้ไหมว่าเธอ mix เพลงฉันกับนางเงือกด้วย
ใช่ เธอร้องเพลงได้เพราะมาก
ขอบใจจ้ะแซมมี่ ฉันชอบร้องเพลงมาก และฉันก็ได้แรงบันดาลใจมาจากเทพนิยายที่เกี่ยวกับนางเงือกล่ะ เรื่องโปรดของฉันคือ The Little Mermaid ของแอนเดอร์เซนล่ะ
นิยายเหรอ นี่มันมีวิดีโอเกี่ยวกับนางเงือกให้ดูใน YouTube เพียบเลยนะ
ฉันรู้จ้ะ แต่เรื่องนี้ถูกตีพิมพ์ในปีคศหนึ่งแปดสามเจ็ด
โอ้โห นานจัง
แล้วมันก็โด่งดังมากจนมีวิดีโอภาพยนตร์และงานศิลปะต่างๆนำเสนอเรื่องราวของนางเงือกน้อยขึ้นมา
และมันก็มีรูปปั้นนางเงือกที่เมืองโคเปนเฮเกนเมืองที่เรื่องนี้ถูกแต่งขึ้นมาด้วยล่ะ
ฉันชอบเนื้อหาของเรื่องนี้จริงๆนะ มันเล่าถึงเงือกน้อยผู้ไม่ต้องการใช้ชีวิตในท้องทะเล
ทำไมอ่ะ มันมีอะไรเจ๋งๆใต้น้ำเยอะแยะเลย เช่นไข่มุก
ก็เพราะว่าเธออยากได้วิญญาณของมนุษย์นะสิแซมมี่
เพื่ออะไรอ่ะ
เอาแซมมี่ นางเงือกมีอายุอยู่ได้นานถึงสามร้อยปีเพราะพวกเขาไม่มีวิญญาณในขณะที่วิญญาณของมนุษย์จะคงอยู่ตลอดไป
เจ๋งเลย ถ้าฉันอยู่ได้สามร้อยปี ฉันก็ทำงานฝีมือได้เพียบเลยนะสิ
เธอมอบสิ่งล้ำค่าเพื่อแลกกับการเป็นมนุษย์ นั่นคือเสียงของเธอ
แต่ฉันจะไม่ยอมมอบเสียงอันไพเราะของฉันไปเด็ดขาด ซูมาที่สวนแสนสวยของฉันสิ
โอ้เสียงอันไพเราะกับสวนอันงดงาม ถ้าฉันเป็นนางเงือกนะ ฉันจะกินสลัดสาหร่ายทุกวันเลย มันมีวิตามินแล้วก็อร่อยมากด้วย
และถ้าฉันเป็นเมือกเงือก ฉันจะมีหางที่ตกแต่งด้วยเพชรพลอยที่งดงามที่สุด
โอเคแซมมี่ เราเหลือแค่ที่ระเบียงนะ และตอนนี้เราก็ทำบ้านใต้น้ำที่น่าทึ่งที่สุดกันได้แล้ว
โอ้โลกใต้น้ำนี่มันยอดเยี่ยมจริงๆ ดูเหมือนฉันกำลังได้วิตามินดีเพิ่มแล้วล่ะตอนนี้
เอาพ่อเมือกแซมมี่ พอเราทำบ้านส่วนที่สองเสร็จเธอก็จะได้เป็นเมือกที่ยินดีปรีดาที่สุดในโลกเลย ทุกคนคะ ผิวน้ำนี้จะเป็นตัวแบ่งบ้านทั้งสองส่วนนะ
ซูฉันมีไอเดียเจ๋งๆแล้ว เธอจะต้องชอบมันแน่
แซมมี่ปกติฉันชอบไอเดียเธอนะ เพียงแต่บางทีมันเวอร์เกินไปน่ะ
แต่คราวนี้พิเศษมากนะ
งั้นก็จัดมาเลยจ้า ทุกคนกดไลค์ด้วยนะคะ ถ้าไอเดียของแซมมักทำให้คุณทึ่งเหมือนกัน
ปาร์ตี้ชุดนอนจ้า <laughs> คิดไม่ถึงละสิ
เออ แล้วทำไมฉันต้องทึ่งกับปาร์ตี้ชุดนอนด้วยล่ะ ฉันเคยไปมาหลายครั้งแล้ว และบางครั้งฉันก็เป็นเจ้าภาพจัดเองด้วย
แต่นี่มันพิเศษกว่า เพราะปาร์ตี้นี้ทุกคนจะได้พบเนื้อคู่ใต้บาดาลของตัวเอง
แซมมี่มันไม่ช้าไปหรอ วาเลนไทน์ปีนี้มันก็ผ่านมาแล้วนะ
ไม่ใช่เนื้อคู่แบบนั้น ฉันหมายถึงเพื่อนที่แสนดีน่ะ ส่วนฉันฝันอยากเป็นเพื่อนกับปลากระเบนมาตลอด
โอ้ใช่ พวกมันน่ารักมาก
และเธอก็จะได้พบแมงกระพรุนเยอะแยะด้วย
เออไม่ล่ะขอบใจ ฉันไม่อยากโดนมันต่อยเอา แต่ฉันอยากคุยกับโลมานะ ว่ากันว่าพวกมันเป็นมิตรมากเลย
ก็จริง เพราะโลมามันเป็นสัตว์ที่ฉลาดแบบสุดๆ เทียบขนาดสมองกับลำตัวมันแล้ว โลมามีสมองใหญ่เป็นอันดับสองรองจากมนุษย์เลยนะ และที่เจ๋งอีกอย่างคือมันหลับโดยพักสมองเพียงแค่ครึ่งเดียวเท่านั้น
ใช่ เหมือนตอนที่ฉันต้องตื่นเช้าเลย <laughs> เพื่อป้องกันบ้านจากแรงดันน้ำเราจึงสร้างผนังโปร่งแสงนี้ขึ้นมา ตอนนี้เราก็ชมวิวได้แล้ว
และไม่ต้องกังวลเรื่องระบบหายใจด้วย
ถูกต้อง และชั้นที่สองก็จะปลอดภัยและน่าอยู่เหมือนชั้นแรก ทุกคนคะ พรมสีเขียวนี้ทำขึ้นเป็นสไตล์สาหร่ายล่ะ ฉันเก่งเรื่องการออกแบบอย่างชาญฉลาดอยู่แล้ว
เธอไม่ได้หมายถึงสวยหรอซู ออกแบบให้ฉลาดมันเป็นยังไงอะ
ดูบ้านของเราสิแล้วเธอจะเข้าใจ
เออ ก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดี
การออกแบบอย่างชาญฉลาดหมายถึงการรวมรายละเอียดทั้งหมดไว้ในไอเดียหลักไงล่ะ นั่นหลักคือพื้นฐานของการสร้างสไตล์
แล้วการออกแบบอย่างฉลาดของบ้านเราเรียกว่าโลกใต้บาดาลได้ไหม
ได้สิจ๊ะ ทุกรายละเอียดจะย้ำเตือนเราถึงทะเลและบรรยากาศของโลกใต้น้ำ โอเค ส่วนนี้เสร็จแล้ว แต่เรายังต้องเติมน้ำลงไปในนี้
ทุกคนว่าไงบ้าง ฉันดูดีในสีฟ้าไหม
แซมมี่ ฉันดูเธอเปลี่ยนสไตล์ต่างๆได้ไม่รู้เบื่อเลย <laughs> ว่าแต่มันมีสามสิ่งที่เธอเนี่ยสามารถดูมันได้ตลอดเลยนะ
ไฟ น้ำ เออ แล้วอย่างที่สามคืออะไรหรอ
ดูคนอื่นทำงานไงล่ะ <laughs> แต่โชคดีนะที่ฉันใช้เวทมนต์ได้บางครั้งน่ะ
สูปลาพวกนี้พยายามบอกอะไรฉันบางอย่างล่ะ
พวกมันแค่อยากอยู่ประจำที่น่ะ ดูดีมากเลย ผนังพวกนี้สร้างบรรยากาศรอบบ้านให้ดูน่าอยู่มากเลย ทุกคนคะ เราต้องประกอบสองส่วนเข้าด้วยกัน และเรียบร้อย โอ้ฉันเกือบลืมสิ่งสำคัญแน่ perfect
มาดูบ้านทั้งหลังของเรากันเถอะ และพอปาร์ตี้ชุดนอนของเราเริ่ม เราก็จะเปิดไฟแบบนี้ ว้าว
สามีระดับความดีใจของเธอเป็นไงบ้าง ยังอยากจะไปดำน้ำอยู่ไหม
ปลาพวกนี้เจ๋งสุดๆเลย สาหร่ายนี่ด้วย มันอร่อยแน่
ฉันว่าโครงการดำน้ำคงถูกเลื่อนไปแล้วล่ะ
หวังว่าทุกคนจะได้รับวิตามินดีเหมือนกับฉันแล้วนะ ถ้างั้นช่วยกดกระดิ่งด้วยนะครับ
และอย่าลืมกดติดตามด้วยนะ บายค่ะ